สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ ไม่ได้เจอรายการสดๆอย่างนี้กันหลายวันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างหยุดปีใหม่นะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้
ยินดีต้อนรับทุกท่านก่อน
อ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์ฮวงจุ้ย ของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
นะก็เป็นกรณีต่อเนื่องจากคำอวยพรของท่านอาจารย์
ค่ะ
เมื่อเช้านี้นะมีกระแสคึกคัก
ฮะ
ไลน์มาถามป่ากันเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องแซกีพื้นที่ที่เรากำลังยืนอยู่นี้นะครับก็คือแซกีบ้านวัว
ค่ะ
นะตรงข้างหลังป่ากับก้อยนี่ก็คือภูเขาที่เป็นเขาประธาน
ภูเขา
ของบ้านภูเขานะ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
นี่ตัวนี้นี่ลุงนี่นะครับ
นะคะ ลูกนี้เลย ใหญ่ที่สุด เห็นชัดเจนมากด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือพื้นที่ราบนะ
ลาน ที่เราเรียกกันว่าลานบ้านวัวนะคะส่องไป
แล้วก็ข้างหลังก็คือ
สายน้ำเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ เส้นทางคลองมวกเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่
ที่จะไหลไปลงนู่นเลย แล้วก็ตามปกตินะคะ เราก็จะทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะ ลักษณะตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้ที่ท่านอาจารย์เคยเลือกเพราะว่าเส้นทางน้ำเนี่ยนะคะโค้งโอบพอดี
โอบเป็น
ข้อสำคัญที่สุดก็คือมายาวไปสั้น
ใช่เป็นเข็มขัดยก
นะ ทางน้ำมาชัดเจน ทางน้ำไปปิดล็อกนะคะอันนี้คือลักษณะของการที่มีเงินแล้วก็กั้นเงินเก็บเงินไว้ได้
ใช่ ใช่ตอนนี้ทางไปเนี่ยทางไปของน้ำอาจารย์เรียกว่าเขี้ยวหมา
ค่ะ ไหนดูซิ
นะ เราไม่เห็นหรอก
ใช่ เดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวถ้าจะดู
เห็นภาพถ่ายทางอากาศ
หรือถ้าจะดู สารคดีไอตอนบ้านวัวเนี่ย
ค่ะ
จะต้องจัดทริปพิเศษ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวป๋าหาวันว่า
ค่ะ เป็นฮวงจุ้ยสัญจร
เสาร์ไหน เราจะมีฮวงจุ้ยสัญจรกัน เราจะมาที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเลยนะแล้วก็มาบรรยายแบบเต็มๆเลยเกี่ยวกับชัยภูมิบ้านวัวโดยเฉพาะเลยแล้วก็
ก็คงต้อง จ้ะ เอาเป็นว่าเกี่ยวกับชัยภูมิเรื่องสายน้ำโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่
ลักษณะของสายน้ำที่เป็นมงคล
หรือว่าข้อดีของพื้นที่ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าวันนี้เราก็พามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันว่า
จ้ะ
จริงๆอะที่ผืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราหลบมาล่มนิดนึงเราก็จะได้คุยกันได้ง่ายๆ
<laughs> ค่ะ เอาก็บอกแล้วว่าจะรับวิตามินดีไม่ใช่หรือ
อ่ะ วิตามินดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บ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 
ไม่รู้พันแล้ว
เอาป๋าเหยียบซ้ายแล้วป๋าเหยียบซ้ายแล้ว
อ่ะ
<laughs> เว้ยเว้ย
ออกมายัง
ออกมาแล้วโอเค
มาแล้วอ่ะ โอเค
เดี๋ยวถือไปก่อนค่ะ
นะเอาชัยภูมิตรงนี้ก่อนนะคือเป็นชัยภูมิบ้านวัวที่ถูกต้องตามหลัก
สมบูรณ์
ฮวงจุ้ยทุกอย่าง ทีนี้ชัยภูมิที่ถูกต้องเนี่ยข้อดีของชัยภูมิที่ถูกต้องก็คือมันสามารถอยู่ข้ามยุคได้
ค่ะ คืออย่างนี้นะตามปกติแล้วเนี่ยเวลาถ้าเราไปตรวจฮวงซุยที่ไหนอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เวลาถ้าเราไปตรวจฮวงซุยที่ไหนเนี่ย ฝังเมื่อไหร่ก็จะนับเริ่มต้นจากยุคตอนนั้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่พลังจะได้มาเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ที่ภูเขา
อยู่ที่เขาว่า
อยู่ที่ทิศทางของภูเขาว่าภูเขาตั้งอยู่ในทิศไหนเช่นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝังในยุค7
อ่า อืม
แต่ภูเขาอยู่ในทิศใต้
อืม
แสดงว่ากว่าคุณจะได้รับพลังอ่ะ
ก็ต้องรอยุคเก้าเนี่ยอย่างเนี้ยมันก็ไม่
ใช่ ถูกต้อง
ได้สมบูรณ์
ก็แสดงว่าไม่ได้ส่งผลให้กับลูกหลานโดยทันทีอ่ะ
อ่า ถูก ทีนี้
ทีนี้
อ่า
เวลาตามปกติแล้วถ้าจักรพรรดิใดๆก็ตามต้องการจะ หาชัยภูมิเพื่อที่จะฝังให้ราชวงศ์รุ่งเรืองหรือลูกหลานรุ่งเรืองเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยจะหาภูเขาที่แข็งแกร่งที่สุดและมีลักษณะชัยภูมิที่เรียกว่าสามารถอยู่ได้ยันลูกหลาน
ใช่
เช่นชัยภูมิมังกรเหลียวหลัง
มังกรเรือเหรอ
หรือว่าชัยภูมิที่สมบูรณ์แบบคือมีภูเขาประธานใหญ่
ใหญ่
แล้วก็โอบซ้ายขวาไปมีต่อเนื่องส่งพลังไปทุกยุค
อ่า หรือที่คนเข้าใจกันแบบคนบ้านๆที่เข้าใจก็คือฮวงจุ้ย
ค่ะ อืม
หลังมีเขา
ค่ะ
หน้ามีน้ำ
ใช่
ไอเนี้ยมันคือ basic
ถูกต้อง
step ข้อแรกอ่ะเหมือนกับอนุบาล
อ่า
ต้องมีถ้ามีแบบนี้ก็ถือว่าคนทั่วๆไปก็ถือว่าโอเคละ
อันนี้คือลักษณะที่เรียกว่าภูมิลักษณ์เบื้องต้น
ที่ใช้ได้นะ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเวลา
ไม่เกี่ยวข้องกับเวลา
ยังไม่ใช่ฮวงจุ้ยชั้นสูง
ไม่ใช่ทีนี้เวลาเนี่ยพอมันมีความสัมพันธ์เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องก็คือ หนึ่งคือ เหมือนเราสร้างบ้านก็คือยุค
ค่ะ
ว่าบ้านเนี้ยเกิดในยุคอะไร
อืม
พอบ้านในยุคอะไรปุ๊บมันก็จะมีอีกสองตำแหน่งที่มันจะโชว์ออกมาในแผนภูมิบ้านหลังนั้น
อืม คือ
ก็คือตำแหน่งภูเขาบ้านกับตำแหน่งน้ำบ้าน
ใช่
ถ้าภูเขากับน้ำเนี่ยมันตรงกับตำแหน่งที่ดีอ่า
สอดคล้องประสานกันตามภูมิลักษณ์ตามชัยภูมินั้นๆ
อ่า เช่น
เช่น
อย่างบ้านบัวเนี่ยเป็นภูเขาอยู่หลังบ้าน
อยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีภูเขาจริงอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันดาวแปดภูเขาก็อยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า ถูกต้อง อ่า
อยู่ในพระราชวังกลางหลัง
อ่าอันนี้ถูกต้องแล้วก็ข้างหน้ามีน้ำนะ
เรียกแบบนี้ ค่ะ แปดสายน้ำ
มัน น้ำก็อยู่หน้าดาวน้ำก็อยู่หน้า
อยู่พระราชวังกลางหน้าถือว่าเป็นพระราชวังที่รับพลังมากที่สุดนะคะและก็แล้วก็น้ำ
ถูก อ่า
ก็อยู่ตามพระราชวังนั้นๆ
ถูก
และเป็นน้ำเทพเจ้าหลิงด้วย
เนี่ยที่มันเป็นเทพเจ้าหลิงอีกอย่างหนึ่งคือมันสร้างในยุคแปด พอสร้างในยุคแปดเนี่ยตัวดาวที่ขับเคลื่อนบ้านหลังเนี้ยหรือว่าพื้นที่เนี้ย
ค่ะ อืม คือพลังแปด
มัน พลังแปดแล้วมันก็จะมีด้านหน้าพระราชวังหน้า
ค่ะ
กลางหน้ามันจะมี58
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมี258ที่อยู่หน้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเทพเจ้าดาวหลิงที่สมบูรณ์
อืม
ทีนี้พอมันเป็นเทพเจ้าดาวหลิงที่สมบูรณ์แล้วยิ่งจะให้ทำให้เท
แล้วก็มองกล้องเลยครับ
พเจ้านี้แข็งแรงขึ้นไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีน้ำจริง
อืม
เนี่ยก็จะมีน้ำจริงอันนี้คือชัยภูมิที่ระดับ advance ขึ้นมาแล้ว
อืม
นะอย่างที่เราเห็นมีผนังหินตรงนั้นอันนั้นคือฝั่งนู้นที่เราเรียกว่าปีกจักจั่นนะส่วนตรงนี้ที่ป่าชี้นี่ตรงสะพานนี้มองขึ้นไปตรงๆตรงนี้ก็เป็นภูเขา
ฮก
ภูเขาฮก
ถ้าจะดูภูเขาฮกเราต้องเลื่อนไปทางนี้
มันสุดแล้วมันไม่มีแล้วมันแล้วเราต้องไปตากแดดใช่ไหม
เราต้องไปดูนี่ไง เราต้องไปตากแดดไงเราต้องไปตากแดดเราถึงจะเห็นภูเขาฮกนะคะซึ่งภูเขาฮกนี้จะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วย
เออ
ถือเป็นภูเขาหงแดงที่อยู่ในระยะสวยงามสมบูรณ์และเป็นภูเขาหงแดงที่มีนัยยะของความเป็นมงคลอยู่แล้วด้วยรูปลักษณ์ของตัวเขาเอง
เออ
อ่ะนี่ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นภูเขาหงแดงที่ได้หลายซ้อน
ได้ซ้อนมาก
ได้หลายเท่านะคะ
แล้วก็ลักษณะภูเขาหงแดงเนี่ยนะตามที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะหงแดงเนี่ยหมายถึงภาพลักษณ์ภาพพจน์ของเจ้าของเนี่ยยอดนี้เลยนะ
อืม ใช่ค่ะ ชื่อเสียงและโอกาส
นะชื่อเสียงและโอกาสนะ
อืม
ทีนี้ นอกเหนือจาก
งาม
หงแดงเนี่ยนะ
จ้ะ
มันยังเป็นเหมือนกับที่เขาเรียกที่ป๋าชอบใช้ภาษาอังกฤษคำว่า
อะไรคะ
represent เจ้าบ้าน
อ๋อค่ะ
เป็นภาพลักษณ์ของเจ้าบ้าน
อืม
นะ ลักษณะภูเขาที่เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือมียอดเขา
ปีกกลางปีกแล้วก็มีหัวขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้คือภูเขา
อ่า
แล้วมียอดเขาบนภูเขา
ค่ะ
อันนี้อาจารย์เรียกว่าจ่อสัวหรือว่าเจ้าสัวนั่งบัลลังก์
อ่าใช่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ของภูเขาหน้าเป็นรูปลักษณ์ของภูเขาเจ้าสัวนั่งบัลลังก์
จอสัว อืม
ภาพพจน์ของเราเนี่ย
อืม
ที่คนมองเราแล้วมันจะทำให้เกิดความเป็นจริงกับเราขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ เราเป็นเจ้าสัว
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี้ยมันเลยสนับสนุนในความมั่งคั่ง เทพเจ้าหลิง
ว่าเราจะเป็นเศรษฐีแล้ว
ใช่แล้วก็มีภาพพจน์หรือภาพลักษณ์ที่ เป็นเศรษฐี
ค่ะ
บ้านบัวเนี่ยเป็นบ้านที่ให้เรื่องเงินได้ไวมาก
เป็นอันดับหนึ่ง
ถูก
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเสือเนี่ยจะได้องค์ประกอบรอบข้างก่อน
อืม
ทุกอย่างในชีวิตคือบ้านเสือ
ใช่
แต่เรื่องเงินมาทีหลังเพราะว่าแปดสายน้ำเป็นพระราชวังหลังอยู่พระราชวังหลังนะคะ
หลังใช่ งานมาก่อนแล้วค่อยได้เงินแต่
ใช่ งานมาก่อนชีวิตมาก่อนครอบครัวสุขภาพ
ถูก
บริวาร ทุกอย่าง
เอาเปรียบเที
อยู่ที่บ้านเสือ
ยบภาพนี้จะได้เห็นภาพนะ
อืม
คือต้องขึ้นเขาไปเอาน้ำ
<laughs> อ่าแน่นอนทำงานก่อน <laughs> ทำงานหนักก่อน
แต่ถ้าเป็นบ้านวัวเนี่ยเดินไปก็ตักน้ำ
เออ ค่ะ อ่าโอเค
นั้นหาเงินง่าย
น้ำอยู่หน้าบ้านน้ำอยู่หน้าบ้าน
ได้เงินมา
อ่าจ้ะ
ง่ายๆน้ำอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่ป๋าบอกนะไอ้ชัยภูมิอนุบาลคือหลังเขา
ใช่หน้าน้ำ
หน้าน้ำนะทีนี้ถ้าเป็นชัยภูมิที่ดีกว่านั้นน่ะคือ
อืม
ด้านที่มีน้ำเนี่ยหลังน้ำก็จะต้องเป็นภูเขา
อ่าใช่ก็คือภูเขาหงแดงเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถกักเก็บทรัพย์ไว้ให้ถึงลูกหลานได้นะคะยกตัวอย่างอะไรรู้เปล่านึกถึงอะไรรู้เปล่า
เออ เออเออ
นึกถึงสุสานจินซีปะ
นั่นแหละชิ้นสี่
ที่เราไปยืนอยู่แล้วก็เป็นลานโล่งไปแล้วก็ไม่มีหงแดงหงแดงไกลมากเอางี้แล้วกัน
ลานกว้างไป ไกลมากแล้วก็เห็นเป็นแค่ขอบเขาลิบๆนะอันเนี้ย
หงแดงไกลลิบเลย สุดท้ายที่สุด
ได้ความยิ่งใหญ่แต่ความยิ่งใหญ่นี่จะหมดไปแบบรวดเร็ว
ก็นี่ไงแม้แต่รุ่นลูกก็ยังไม่รอดเลยนะคะ
นะก็ได้แค่
ก็ได้แค่รุ่งเรืองแค่ยุคตัวเองแค่นั้นเอง
สองราชวงศ์ ก็หมดแล้ว
สองใช่
นะ
สองราชวงศ์นี้นับตัวเองด้วยใช่ไหม
สองห้องเต้เนี่ยหมดแล้ว
ถึงรุ่นลูกก็จบที่รุ่นลูกนะ
ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นการมีหงแดงอยู่ข้างหน้านี่คือ
นะ
เป็นการรับประกันอย่างหนึ่งว่าจะส่งต่อไปถึงลูกหลาน
ลูกหลานนะเนี่ยชัยภูมิเนี่ยอย่างที่ป๋าบอกหรือว่าอาจารย์พูดถึงเนี่ยคืออาจารย์เดิมตั้งใจจะทำบ้าน
ค่ะ ไหนมาดูลานสิใหญ่แค่ไหนกันเชียว
มันมีไม่เยอะนะมันมีลานไม่เยอะมากมีแค่นี้เอง
เออจริงๆก็มีแค่นี้แหละ
เนี่ย เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยอาจารย์เว้นไว้แล้วเราทำ
ค่ะ
barrier หรือว่าป้องกันแนวน้ำซึ่งเรื่องขุดลึกเข้ามาแล้วเนี่ยน้ำขึ้นมาไม่ถึง
อ่า
แล้วบริเวณตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
อืม
สมมุติถ้าสร้างบ้านตรงนี้จะเป็นหมิงถาง
ค่ะ ลานหมิงถางโอเค
ของบ้าน นะ แล้วตัวบ้านก็จะถอยไปอยู่ตรงข้างหลังนู้นตรง
เห็นนะ ภูเขาตรงนี้ชัดเจนมาก
เนี่ย
อืม
นะแล้วก็ตัวนี้คือลานหน้าบ้านซึ่ง
อื ม
อาจารย์เนี่ยตั้งใจจะทำให้กับ
อืม
เอาง่ายๆคุณนาคนที่ลูกหลานที่จะมาบริหารรีสอร์ทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มาพักอยู่ข้างนี้ก็จะเกิดความมั่งคั่ง
เออ อืม
แต่ทีนี้เนื่องด้วยอย่างที่บอกนะพอท่านอาจารย์สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็
อืม
คิดไปคิดมานะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือช่วงที่เราไปตรวจ ฮวงจุ้ย
ค่ะ
ช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่าบ้านที่ลูกศิษย์หามาในยุค9เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์เลย
ก็อาจารย์ก็บอกแล้วว่าในยุคเก้าเนี่ยชัยภูมิผิดไม่ได้เพราะว่าดาวมันไม่มีกำลังนะคะดาวยุคเก้าเนี่ยไม่ว่าคู่ไหนในพระราชวังไหนก็ไม่มีกำลังทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่างเดียวที่จะทำให้คุณอยู่ได้เนี่ยคือชัยภูมิโอลี่
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้น
แล้วชัยภูมิต่อให้ถูกชัยภูมิในยุค9นะ
ใช่ ก็ยังอยู่ได้แค่ยุคเดียว
ก็ไม่ได้แปลว่า ใช่แล้วมันไม่ได้แปลว่าดีกับทุกคนนะ
ใช่
อย่างป๋าเนี่ยคนหนูเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่จบ
มันก็จบทีนี้เวลาเราไปตรวจบ้านแล้วหลายคนเนี่ยจำนวนเยอะเลยที่เขาจะสร้างบ้านใหม่เขาจะมีบ้านใหม่เขาอยากได้บ้านใหม่เนี่ย
ค่ะค่ะ
อาจารย์เองก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้
อ่า
ก็หาบ้านให้เขาก็ไม่ได้จะทำบ้านใหม่
ใช่
ก็ทำไม่ได้
อืม
อาจารย์บอกว่าอยู่อย่างเก่ายังดีกว่าที่จะสร้างบ้านใหม่
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนทางเดียวคือก็ต้องเพิ่มพลังให้กับลูกศิษย์โดยการที่ใช้ไซกีเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นพลังให้มันมากขึ้น
อืม
แล้วก็ยังอยู่อาศัยในที่เดิมต่อไปได้เพราะว่าเรามีพลังจากที่บ้านภูเขาเนี่ยไป
ค่ะ
support เราเหมือนเรามีเครื่องปั่นไฟเองแล้วทีนี้เราก็แค่ไปจัดบ้านให้มันอยู่ได้
อืม อืมอืม ค่ะ
นอนถูกกินถูกมันก็จะขับเคลื่อนผ่านในยุค9ได้อย่างสบายๆ
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ก็เลยตัดสินใจมอบเนี่ยให้เป็นของขวัญกับพวกเราว่าอ่ะ อย่างนั้นอาจารย์ยกพื้นที่ตรงนี้ให้ลูกศิษย์ที่เขาเดือดร้อนหรือคนที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีบ้านวัว
อืม อืม
มันไม่ทันแล้วในยุค8 จะไปหาชัยภูมิก็ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเรามีแซกีบ้านวัว
อืม
นะซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งที่2นะที่จะมีแซกีบ้านวัว ปกติแซกีที่บ้านภูเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านเสือซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีบ้านองศาพิเศษอีก 2ที่คือพีระมิดกับแพะหยาง
อืม แล้วก็มี 13องศา
นะ 13 องศาก็คือที่ชวงหนิวสุย
ใช่
ส่วนบ้านวัวจริงๆเนี่ยมีอยู่ครั้งเดียวก็คือตอนที่อาจารย์ทำบัลลังก์ทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเน่ะเรามีพื้นที่เหลืออยู่
อืม
นิดหนึ่งอาจารย์ก็ยกให้นั้นหมดอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นทำบ้านวัวหรือทำเป็น
ทำบ้านบัวเลย
ทำบ้านวัว
ใช่มันจะมีอยู่
โอ้ก็มีอยู่นิดเดียวจำได้อืม
นิดเดียวใช่ก็คือลานหน้าห้องทองคำที่อยู่หลังบ้านนั่นแหละอันนั้นก็ทำได้แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็หมดแล้ว
อืม
ทีนี้หมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีชัยภูมิบ้านวัวที่มันสมบูรณ์ละ
ค่ะ ใช่
เหลือผืนนี้ผืนเดียว
อืม
นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะท่านอาจารย์ก็ตัดใจแล้วว่าอ่ะโอเค ยังไงลูกหลานท่านอาจารย์เนี่ยมีแซกีเยอะแยะแล้วมีที่อยู่ที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยก็เอาเป็นประโยชน์ให้กับลูกศิษย์แล้วกันเพราะว่าอาจารย์ก็คิดมานานว่าจะช่วยเหลือยังไง
อืม
ก็เลยมอบอันเนี้ยในโอกาสขึ้นปีใหม่ก็ยกเป็นของขวัญให้ลูกศิษย์ไปนะถ้าใครสนใจอยากจะมาทำแซกีตรงเนี้ยแล้วก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม หรือมาทัศนศึกษานะอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องชัยภูมินะมาดูนะชัยภูมิที่ถูกต้อง 100% เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวป๋าฟังติดตามรายการทาง Facebook แล้วกันป๋าจะหาเวลาพามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะมันต้องเห็นของจริงอ่ะไม่งั้นมันอธิบายเราให้ดูภาพเป็น2มิติอย่างเงี้ยมันดูแล้วเขาก็งงนะมันต้องมาเห็นจริงๆมองจริงๆว่าไอ้ภูเขาค้างคาวเป็นยังไง
อืม ค่ะ ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ภูเขาเต่าเป็นยังไงมังกรเป็นยังไงเสือเป็นยังไงน้ำโค้งที่พูดเนี่ยโค้งเป็นพกเงินเนี่ยแล้วเป็นเขี้ยวหมาเป็นยังไงเนี่ย
อืม อืม
มันต้องมาเห็นของจริง
ค่ะ
เดี๋ยวรีบๆจัดให้นะอาจจะจัดสัก 2-3 รอบพาลูกศิษย์มาดู
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ถ้าคนไหนสนใจอยากจะทราบข้อมูลหรือคนที่เป็น FC อยู่แล้ว อยากจะทำก็ add ไลน์มาได้นะทีนี้ขนาดไม่บอกนะ
อืม
วันนี้ก็มีคน add ไลน์ป๋ามาหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับ
เหรอเฮ
ส่วนใหญ่ก็เป็น FC ที่คุ้นเคยกันนะ ก็สอบถามว่าจะทำอะไรนะกำหนดการนะครับอาจารย์อยากจะให้มันเป็นยุค8แบบสมบูรณ์เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์จะเปิดเลิกพื้นที่ตรงนี้ในวันที่24มกราคม นะครับท่านอาจารย์ก็จะมาทำให้ด้วยตนเอง
ค่ะเอาล่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนด้วยแสงอาทิตย์ในเช้าวันใหม่แล้วกันนะคะ
นะแสบตาเหลือเกิน
สวัสดีอ้าว <laughs> ชอบชอบ
เดี๋ยว FC หน้ามืดหน้ามืด
ดีแล้วรับพลังแสงไปด้วยกันวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ